รู้จักนครินทร์ วนกิจไพบูลย์ เคน กรรมการผู้จัดการ และบรรณาธิการบริหาร สำนักข่าวเดอะสแตนดาร์ด เดือดปุดปุดดราม่ายืนล้วงกระเป๋าถ่ายรูปกับผู้นำประเทศ ทำไมดราม่ากันยกใหญ่ ตอบเคนได้รับเชิญจากทางการภูฏาน ให้ไปเป็น speaker ในงานภูฏาน Innovation Forum ซึ่งจัดโดยกษัตริย์จิกมี่บางคนมองว่า เขายืนล้วงกระเป๋าถ่ายรูปกับผู้นำประเทศ เคนเดอะสแตนดาร์ดลงภาพที่ถ่ายคู่กับกษัตริย์จิกมี่และพระราชินีแห่งภูฏาน พร้อมกับแคปชั่นเป็นภาษาอังกฤษว่า รับประทานมื้อเที่ยงร่วมกับกษัตริย์จิกมี่และพระราชินี จุดดราม่าคือเคนยืนล้วงกระเป๋าถ่ายรูปกับผู้นำประเทศ เขาเขียนเฟซบุ๊กอีกว่า ฟอรัมนี้น่าสนใจมากครับ เพราะเป็นครั้งแรกที่จัดใหญ่ขนาดนี้ และเป็นครั้งแรกที่เชิญ speaker ชื่อดังจากทั่วโลกในหลายสาขามารวมตัวกัน เช่น โจเซฟ สติกลิต นักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบล อีแวน สปีเอเกล ผู้ก่อตั้ง Snapchat บีจากเกอินเกล สถาปนิกทรงอิทธิพลของโลก ริชาร์ด โรเบิร์ต นักไบโอโมเลกุล รางวัลโนเบล และนิโคลัส สเติร์น นักเศรษฐศาสตร์ และนักสิ่งแวดล้อม งานในอุตสาหกรรมใหม่ๆ สนับสนุนสตาร์ทอัพ และส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี ขีดขีดจุดจุดจุด และอีกยาวครับ เคนนครินทร์คือใคร ตอบเขาคือหนึ่งในคนหนุ่มรุ่นใหม่ที่น่าจับตามากของยุคนี้ เขาสำเร็จการศึกษาจากคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒแต่หันมาหลงใหล งานเขียนคนนี้คือคอลัมนิสต์ประจำหมวด music ในส่วน Global Review ของนิตยสาร A Day และเจ้าของคอลัมน์ Pop Teen ของนิตยสารมติชน สุดสัปดาห์ มีผลงานพ็อกเก็ตบุ๊กอย่าง POPEYE และจุลินทรีย์แห่งความสำเร็จ นอกจากนี้เคนยังเป็นพิธีกรของรายการคิดเล่น เห็นต่างในช่อง Voice TV คู่กับพิธีกรหญิงรสจัดจ้านอย่างคำ ผกาและล่าสุด ยังโดดมารับบทบาทบรรณาธิการบริหารของเว็บสำนักข่าวใหม่เอี่ยม themomentum.co หรือที่เรียกกันว่า The Momentum ผลงานของเคนมักพูดถึงปรากฏการณ์ในสังคม หรือ Pop Culture ซึ่งเขามองสำรวจด้วยสายตาเฉียบคม แล้วแกะรหัสลับมาเล่าต่อได้อย่างเข้าใจง่าย แสนเป็นประโยชน์ เมื่อถึงวันสัมภาษณ์ เราจึงนั่งลงแล้ว ชวนเคนคุยถึงเรื่องนี้ รวมถึงเรื่องงานล่าสุดของชายหนุ่ม นั่นคือการเป็นบรรณาธิการบริหารของ The Momentum สำนักข่าวออนไลน์ยุคใหม่ ที่บอกเลยว่าคุณไม่ควรพลาดแวะไปชมด้วยประการทั้งปวง แล้วระหว่างบทสนทนาการพูดคุยของเราก็เลื่อนไหลไปสู่อีกประเด็นนั่นคือการตั้งคำถาม ซึ่งเป็นเรื่องที่เคนให้ความสำคัญ และอาจกล่าวได้ว่าเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนเขาทั้งในเรื่องหน้าที่การงานและชีวิต ตำแหน่งเคนคืออะไร
ตอบ
กรรมการผู้จัดการและบรรณาธิการบริหาร สำนักข่าวออนไลน์ของคนรุ่นใหม่ The Standard และผู้จัดพอดแคสต์ The Secret Sauce อดีตบรรณาธิการบริหารสำนักข่าว The Momentum อดีตบรรณาธิการบทความนิตยสาร Element อดีตคอลัมนิสต์ประจำนิตยสาร A Day ผลงานเขียนหนังสือ POPEYE เป็นผู้แปล HUMANS of New York และผลงานล่าสุดคือ The Standard Storytelling Canvas ขอขอบคุณ skilllane.com และ A Day Magazine และเพจ Career Fact และ prafansan.com และเพจ The Secret Sauce Facebook ของคุณเคนชื่อว่านครินทร์วรรณกีไปบู เคน